ถ้าเราภาวนานะหรืออยู่ข้างนอกในสังคมเราดีแต่พออยู่ในบ้านเราบ้านเราร้อนเนะีนไม่ถูกแล้วละ่ละเมื่อก่อนรูา้จาักผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นนักสังคมสงเคราะห์ไปช่วยเยาวชนไปคอยให้คำปรึกษากับเยาวชนหรือเด็กมีปัญหาทางบ้านอะไรพวกนี้ ให้คำปรึกษาอย่างดีเลยช่วยคนอื่นได้เยอะนะแล้วก็เครียดวันวัๆฟังแต่ปัญหามากมายกลับมาบ้านนะเครียดจัดเลยเจอลูกด่าลูกเจอผัวด่าผัวสุดท้ายทั้งลูกทั้งสามีหนีอกอกจากบ้านนะเนี่ยไปสบายที่อื่นนะที่อื่นด,ดูดีข้างนอกด,ดูดีข้างในร้อนนะอันนี้ก็ไม่ใช่วิธีที่ดีกั ในบ้านเราเราควรจะฝึกตัวเองชวนคนในบ้านภาวนาบ้านเราร่มเย็ยนข้างนอกร้อนไม่เป็นไรถึงเวลาเรากลับบ้านเราแล้เรามีที่ร่มเย็ยนอยู่แล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ไว้เหมือนสัตว์นะออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดพอตกเย็ยนตกค่ำมันเข้ารังของมันพนะักผ่อนระบายใจ ุ่งนี้สู้ใหม่เนี่ยมันต้องมีที่ให้เราหลบความวุ่นวายมาอยู่ในความสุขความสงบถ้าเข้าบ้านเราก็มีแต่เรื่องร้อนนะไม่มีที่จะไปแล้วนะข้างนอกมันก็ร้อนในบ้านก็ร้อนนะชีวิตลำบากมากเลยงั้นพยายามตัวเองมีศีลมีธรรมชักชวนคนในบ้านให้มีศีลมีธรรมบ้านจะได้ร่มเย็น วาบ้านเราร่มเย็นนะเราก็ไม่อยากตะลอนตะลอนไปที่อื่นเนะมาอยู่บ้านเราสบายใจเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันขอให้เกิดไม่ได้นะอ้อ,อนวอนให้เทวดาบันดาลให้เป็นมันก็ไม่ได้มันต้องทำเอาเองฝึกใจตัวเองให้ร่มเย็นก่อนถ้าใ,ใจเราร่มเย็นแนละ้วคนรอบข้างเราจะค่อยๆร่มเย็นค่านี้ก็เลยเย็นทั้งบ้าน้วม,มีความสุข